ความงาม ความน่าเกลียด ใจของเราสร้างสองสิ่งนี้ขึ้นมาเอง สิ่งนั้นเกิดจากธาตุสี่และขันธ์ทั้งห้า เหมือนกับที่จักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้น ถ้าเรามองมันด้วยสายตาของศิลปินแล้ว ทุกสิ่งอาจดูสวย หรือทุกสิ่งอาจดูน่าเกลียดก็ได้ หากเจ้าลงลึกเข้าไปในจิตสำนึกของตัวเองแล้ว สิ่งที่เจ้าได้เห็นจากภายนอกว่าสวยงามนั้น มันจะไม่สามารถดึงดูดเจ้าได้อีก ความงามก็คือนิรันดร์ มันจะไม่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ หัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่เคยจะผูกมัดกับสิ่งใด หัวใจที่มีความสงบ และมีความสุข คือความจริงอันนิรันดร์